จีนไม่เคยรังแกกดขี่เอาคนประเทศไหนมาเป็นทาส ไม่มีทั้งในอดีตปัจจุบัน และไม่มีทางทำด้วยในอนาคต ดังนั้นจีนจึงจะไม่ยอมให้ใครมาข่มเหงกดขี่เราเช่นกัน ใครที่พยายามจะทำอย่างนั้น จะต้องถูกเอาหัวโขกกำแพงเหล็กที่สร้างด้วยเลือดและเนื้อของคนจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนจนเลือดอาบ นี่คือคำเตือนของพญามังกรในวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ย่อโลกกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ หนึ่ง กรกฎาคมคือวันก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งปีนี้ก็อยู่มาครบ หนึ่งร้อย ปี ท่ามกลางความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และที่สำคัญก็คือแรงกดดันจากชาติตะวันตก ที่มองว่าการเติบโตของจีนคือภัยคุกคามต่อเสถียรภาพของโลก ไม่แปลกครับที่สี่จิ้นผิงประธานาธิบดีจะใช้ถ้อยคำที่แข็งกร้าวในสุนทรพจน์ที่ผมได้เสนอไปข้างต้นนะครับ เพราะว่าชาติตะวันตกได้ส่งสัญญาณชัดแล้วนะครับว่าจะจับมือกันเพื่อสกัดกั้นอำนาจของจีน ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา พรรคคอมมิวนิสต์จีนผ่านวิกฤตต่างๆมามากมาย ถึงแม้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ได้ก่อตั้งมาครบ หนึ่งร้อย ปี แต่ว่าการบริหารประเทศจริงๆอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ปี การพบกันครั้งแรกของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเริ่มขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ตรงกับสมัยรัชกาลที่ หก ของไทยนะครับ สถานที่ประชุมครั้งแรกตอนนั้นก็ได้ถูกทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ย่านซินเตียนตี้ ซึ่งก็เป็นย่านท่องเที่ยวกินดื่มที่สำคัญของเซี่ยงไฮ้ แต่ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าหลังจากที่เหมาเจ๋อตุงขึ้นบริหารประเทศ ปรากฏว่าเขาจำไม่ได้ครับว่าวันที่ประชุมพรรคครั้งแรกคือวันไหนรู้แต่ว่าประชุมกันในเดือนกรกฎาคม ก็เลยให้ยึดเอาวันที่หนึ่งเป็นวันก่อตั้งพรรค ซึ่งภายหลังก็มีการศึกษามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็คาดว่าวันประชุมที่แท้จริงน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หลังจากก่อตั้งพรรคในช่วงแรก พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ยังเป็นพันธมิตรที่ดีกับพรรคก๊กมินตั๋งนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงการนำของดอกเตอร์ซุนยัตเซน แต่พอสิ้นซุนยัตเซนและเจียงไคเชกขึ้นมาแทนที่ก็เริ่มมีความไม่ลงรอยกันมากขึ้น แล้วก็เกิดเป็นการสู้รบครับ พรรคคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ต้องถอยร่นเดินทางเป็นระยะทางไกล ไปยังพื้นที่โดดเดี่ยวแล้วก็ห่างไกล ที่ได้กลายเป็นตำนานที่มีการเล่าขานที่ชื่อว่า Long March ฐานที่มั่นสุดท้ายก็คือเมืองเหยียนอันในมณฑลซานซี แต่ว่านี่ได้กลายเป็นฐานที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์กลับมายิ่งใหญ่ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่จีนถูกญี่ปุ่นรุกราน พรรค communist ก็ได้หันมาจับมือกับพรรคก๊กมินตั๋งเพื่อขับไล่ญี่ปุ่น แต่พอสิ้นสุดสงครามก็หันมาสะสางบัญชีที่ค้างค้างกันอีกครั้ง เกิดเป็นสงครามกลางเมือง แต่ว่าครั้งนี้พรรค communist มีชัยชนะเหนือพรรคก๊กมินตั๋ง ทั้งๆที่ก๊กมินตั๋งที่จริงแล้วนะครับมีอาวุธที่ดีกว่า มีทหารที่มากกว่า แต่พรรค communist มีผู้บัญชาการที่ดีกว่า เจียงไคเชกที่พ่ายแพ้ก็ต้องลี้ภัยไปที่เกาะไต้หวันนะครับ และแล้วในที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พรรค communist ก็ยึดกรุงปักกิ่งได้อย่างง่ายดาย ภาพของเจียงไคเชกที่ TianAnMen บริเวณทางเข้าพระราชวังต้องห้าม ถูกแทนที่ด้วยภาพของเหมาเจ๋อตุง พร้อมกับการถือกำเนิดของสาธารณรัฐประชาชนจีน ภารกิจแรกของพรรค communist ตอนนั้นก็คือการรวมจีนที่แตกแยกจากความขัดแย้ง แล้วก็สงครามมาหลายสิบปีเข้าเป็นหนึ่งเดียว ทหารได้ถูกส่งเข้าไปปราบปรามในเขตซินเจียงแล้วก็ทิเบต เพื่อปักธงสาธารณรัฐจีน ถึงแม้ว่าเหมาเจ๋อตุงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ปกครองคนแรกที่มาจากพรรค communist จะได้รับการชื่นชมยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ แต่ว่าการดำเนินนโยบายของเหมาในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีที่บริหารประเทศก็นำมาซึ่งหายนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายก้าวกระโดดครั้งใหญ่ รวมถึงการปฏิวัติวัฒนธรรม ทิ้งบาดแผลไว้ในประวัติศาสตร์ที่พรรคไม่ค่อยอยากจะเอ่ยถึงเท่าไหร่นัก ในตอนแรกนั้นเหมาต้องการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเปลี่ยนจีนให้เป็นประเทศอุตสาหกรรม มีการเกณฑ์ชาวนามาทำงานนะครับ ผลก็คือไม่มีคนไปปลูกข้าว ทำให้ไม่มีอาหาร เกิดวิกฤตอดอยากขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ในประเทศ มีคนล้มตายไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านคน นอกจากนั้นก็ยังมีการปฏิวัติวัฒนธรรมที่เริ่มขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตอนที่เหมาเริ่มกังวลว่าจะมีคนมาโค่นอำนาจ ก็ได้มีการนำกองกำลังเยาวชนเรดการ์ดมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองกำจัดคนเห็นต่าง นำโดยแก๊งออฟโฟครับ หรือว่าแก๊งสี่สหาย ที่นำโดยจางชุนเฉียว เหยาเหวินหยวน หวังหงเหวิน แล้วก็เจียงชิง ซึ่งเป็นภรรยาคนสุดท้ายของเหมา การปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับ ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตไปหลายล้านคน ครอบครัวต้องแตกแยก เศรษฐกิจทรุดจมดิน แล้วก็เป็นการสะท้อนรูปแบบการปกครองของเหมา ที่ใช้กฎเหล็กความรุนแรง แล้วก็สร้างความวุ่นวาย ถึงแม้ว่าหลักการของพรรค communist จีนนั้นจะตั้งต้นจากลัทธิมาร์กซ์นะครับ แต่ว่าความคิดเห็นของเหมาก็มีส่วนที่แตกต่างออกไป อย่างลัทธิมาร์กซ์เนี่ยเชื่อว่าคนงานในเมืองควรที่จะรวมตัวกันเพื่อปฏิวัติโค่นล้มชนชั้นนายทุน แต่ว่าเหมากลับส่งเสริมให้ชาวนาในชนบทเป็นผู้นำในการปฏิวัติ เริ่มจากชนบทเข้ามายึดเมือง หรือที่เรียกว่าทฤษฎีชนบทล้อมเมือง นอกจากนั้นนะครับ เหมาก็ยังเชื่ออีกนะครับว่าการโค่นระบบนายทุนจะสำเร็จได้ด้วยการใช้ความรุนแรง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนของคนจำนวนมาก โดยมีคำกล่าวของเหมาที่ว่าอำนาจทางการเมืองมาจากกระบอกปืน ซึ่งแนวคิดเหล่านี้ถูกเรียกว่าลัทธิเหมา แต่แล้วจีนก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับเมื่อประธานเหมาถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แก๊งออฟโฟร์ก็ถูกจับขึ้นศาลนะครับถือเป็นการยุติการปกครองที่วุ่นวายสับสนของจีนแล้วก็มาพร้อมกับผู้นำคนใหม่นั่นก็คือเติ้งเสี่ยวผิงนักปฏิรูป ภารกิจที่สำคัญของเติ้งก็คือการฟื้นฟูประเทศหลังปฏิวัติวัฒนธรรม โดยได้เน้นในเรื่องของการปฏิรูปตลาดแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจ โดยบอกว่าระบอบสังคมนิยมนั้นยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นจีนควรที่จะเปิดประเทศรับการค้าการลงทุนจากต่างประเทศแล้วก็มาใช้ระบบเศรษฐกิจการตลาด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับจีนก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปฏิรูปนะครับโดยทิ้งนโยบายเศรษฐกิจเก่าแบบเหมา มีการนำกลไกการตลาดเข้ามาใช้ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มเดินทางขึ้นสู่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจของจีน มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จีนก็ประกาศตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เมืองเซินเจิ้นใกล้กับฮ่องกง ที่นำเอาระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีนั้นมาใช้นะครับทำให้เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยกลายเป็นบุคคลแห่งปีบนหน้านิตยสาร ไทมส์ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมีอีกสองคนครับ ที่ควรจะมีการยกย่องแล้วก็พูดถึงจากนโยบายปฏิรูปแล้วก็ตั้งเขตเศรษฐกิจเสรีนั่นก็คือหัวขออภัยครับฮั่วกัวเฟิงนายกรัฐมนตรีแล้วก็สี่จงซุนซึ่งเป็นพ่อของสี่จิ้นผิงประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ในแง่ของนโยบายต่างประเทศนะครับจุดยืนของเติ้งก็คือจีนเนี่ยไม่ควรที่จะทำตัวเด่นแล้วก็ไม่ควรที่จะเป็นผู้นำนะฮะ นอกจากนั้นยังเป็นผู้คิดในเรื่องของหนึ่งประเทศสองระบบที่ให้มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงมีระบบการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจของตัวเองหลังจากกลับมาอยู่กับจีน ถึงแม้ว่าเติ้งเนี่ยจะเป็นนักปฏิรูปแต่ก็เน้นเฉพาะเรื่องการปฏิรูปเศรษฐกิจ มากกว่าที่จะไปปฏิรูปทางการเมือง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับเติ้งได้มีการนำเสนอหลักสี่ประการที่ห้ามใครโต้แย้งนั่นก็คือรักษาหนทางการเป็นสังคมนิยม ส่งเสริมเผด็จการประชาธิปไตยของประชาชนซึ่งหมายถึงพรรคต้องควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพื่อประโยชน์ของประชาชน ส่งเสริมความเป็นผู้นำของพรรค communist และก็ส่งเสริมแนวคิดของเหมาเจ๋อตุงและก็ลัทธิมาร์กซ์ซึ่งหลักสี่ประการนี้เองครับที่ทำให้ฝ่ายเสรีนิยมภายในพรรคไม่สามารถที่จะเดินหน้าปฏิรูปการเมืองได้แล้วก็นำมาซึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ TianAnMen ในเวลาต่อมา ในช่วงการปกครองของเติ้งเสี่ยวผิงนี้จะเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของเสรีภาพในจีนก็ว่าได้นะครับในช่วงแรกๆหลังจากเปิดประเทศสื่อมวลชนได้รับการปิดกั้นน้อยลงเศรษฐกิจมีการนำกลไกตลาดเสรีมาใช้เปิดให้มีการถกเถียงเรื่องการปฏิรูปการเมืองอย่างกว้างขวาง แต่แล้วสิ่งที่เรียกได้ว่ายุคทองก็ต้องมาจบลงด้วยการ นองเลือดที่จัตุรัส TianAnMen ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หลังจากจีนเปิดประเทศเริ่มใช้กลไกตลาดเสรีก็เริ่มมีบริษัทเอกชนเกิดขึ้นแต่มันก็มาพร้อมกับการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ เกิดปัญหาเงินเฟ้อ ช่วงการเปลี่ยนผ่านระบบตลาดแบบสังคมนิยมไปเป็นแบบเสรีนะฮะได้เกิดการใช้สองตลาดคู่ขนานทำให้ราคาของไม่เท่ากันเปิดช่องโหว่นะครับให้มีการคอร์รัปชันมีการซื้อจากตลาดราคาถูกมาขายในราคาแพงซึ่งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือลูกหลานเครือญาติของคนในรัฐบาล ทำให้บรรดานักศึกษาแล้วก็ประชาชนเริ่มไม่พอใจ จนมาถึงฝั่งเส้นสุดท้ายครับที่หูเหยาปางเลขาธิการพรรคที่ได้รับความนิยมในหมู่ของนักศึกษา แต่ถูกปลดเนื่องจากว่าไปให้ความเห็นใจต่อความเคลื่อนไหวของนักศึกษา หูเหยาปางคนนี้ภายหลังก็เสียชีวิตนะครับหลังจากถูกปลดได้ไม่นาน ทำให้บรรดานักศึกษาเนี่ยลงถนนประท้วงจนนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่น่าสลดนั่นก็คือเหตุนองเลือดเมื่อรัฐบาลตัดสินใจใช้กำลังเข้าปราบปรามทำให้มีผู้ประท้วงเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเป็นรอยด่างที่สำคัญนะครับในการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งจนถึงตอนนี้ยังคงมีการปิดกั้นการรับรู้ข้อมูลของประชาชนของสิ่งที่เกิดขึ้นถึงขั้นต้องการลบมันไปออกจากหน้าประวัติศาสตร์และก็ความทรงจำของประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นที่ TianAnMen ได้กำหนดทิศทางการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนใหม่ นั่นก็คือการปฏิรูปเศรษฐกิจยังคงต้องทำต่อไปแต่ต้องทำไปพร้อมๆกับการปกครองด้วยกฎเหล็กที่เข้มขึ้น มาถึงสมัยของเจียงเจ๋อหมินครับบริหารจีนตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง สองพันสอง ว่ากันว่าเจียงคนนี้ครับมองขาดในเรื่องความสำคัญของบรรดานักธุรกิจที่เริ่มมีมากขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เจียงเป็นคนที่ดึงเอานักธุรกิจเข้ามาเป็นสมาชิกของพรรค และนี่ก็คือการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ถึงแม้ตอนแรกๆเนี่ยเจียงจะถูกโจมตีว่าไม่ทำตามลัทธิมาร์กซ์ปล่อยให้นายทุนเนี่ยมาเป็นสมาชิกพรรค ขณะที่จูหลงจีนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นนะครับที่เข้าไปเจรจาจีนนะฮะให้จีนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของเศรษฐกิจโลกที่สำคัญมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ถูกโจมตีเช่นกันว่าเอาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไปอยู่ภายใต้การควบคุมของต่างชาติ แต่เวลาก็ได้เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าการปฏิรูปของทั้งสองคนนี้ช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็เศรษฐกิจจีนที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จากเจียงเจ๋อหมินมาสู่หูจินเทา ยุคนี้ของจีนครับเป็นยุคของการปกครองแบบเทคโนแครตหรือแบบนักวิชาการหูจินเทากำหนดนโยบายตามข้อมูลนะฮะที่ได้ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมสร้างสังคมที่สมานฉันท์นโยบายที่ประชาชนเป็นคนผู้นำเคารพสิทธิทางการเมืองเศรษฐกิจและก็วัฒนธรรมของประชาชนเน้นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตสุขภาพแล้วก็ให้โอกาสประชาชนอย่างเท่าเทียมในการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง หลังจากหูจินเทามาถึงประธานาธิบดีคนปัจจุบัน สี่จิ้นผิง ที่มีคนตั้งฉายาให้ว่าจักรพรรดิสี่ ทำไมเป็นเช่นนั้นครับ เพราะว่าสี่คนนี้เองครับได้มีการเปลี่ยนกฎการเป็นผู้นำที่เติ้งเสี่ยวผิงได้ตั้งเอาไว้เพื่อกันการมีผู้นำเผด็จการอย่างเหมา โดยได้มีการกำหนดให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงสองสมัย สมัยละห้าปี แต่ว่าสี่จิ้นผิงคนนี้ครับสามารถที่จะทำให้กฎหมายนี้ถูกยกเลิก นั่นหมายถึงจะทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีได้นานตราบนานเท่านานที่ต้องการ สี่ขึ้นสู่อำนาจเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ ปีหน้าก็จะครบเทอมที่สองแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเขาจะลงจากตำแหน่ง นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่ง สี่แทบจะไม่พูดถึงแนวคิดของเจียงเจ๋อหมิน หรือว่าหูจินเทาผู้นำคนก่อนๆเลย แต่กลับเผยแพร่แนวคิดของเขานะครับ ที่มุ่งนำจีนสู่ประเทศสังคมนิยมยุคใหม่ มีภราดรภาพ ประชาธิปไตย แล้วก็เข้มแข็ง ซึ่งก็ได้มีการสอนแนวคิดของสี่ในโรงเรียน นอกจากนั้นนะครับ ก็ตั้งเป้าที่จะให้คนจีนเนี่ยหลุดพ้นจากความยากจน ซึ่งก็เพิ่งประกาศความสำเร็จไปเมื่อต้นปี รวมถึงการสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งระดับโลก กำจัดคอร์รัปชัน ปกป้องสิ่งแวดล้อม และดำเนินนโยบายทางการทูตในเชิงรุก จะเห็นได้นะครับว่าแนวนโยบายของสีเนี่ยมุ่งที่จะทำให้จีนนั้นเป็นผู้นำของโลก ถ้ามีการตั้งคำถามว่าในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา อะไรทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ยังแข็งแกร่งอยู่ได้ ถ้าเทียบกับต้นตำรับอย่างสหภาพโซเวียตที่อยู่ได้ เก้าสิบสี่ ปี ก่อนที่พรรคคอมมิวนิสต์จะล่มสลาย นักวิชาการได้วิเคราะห์นะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่ได้ร้อยปีก็คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่ในทุกวิกฤตครับ ที่ผู้นำพรรคพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจ ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ความกินดีอยู่ดีที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นปัจจัยหลักในการสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะนโยบายการปราบคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดของสี่จิ้นผิง แต่ว่าพรรคเองก็ได้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่ต้องเผชิญในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัว สังคมผู้สูงอายุ แรงงานที่ลดลง แล้วก็กระแสผนึกกำลังเพื่อคานอำนาจของจีนในชาติตะวันตก เพราะฉะนั้นในการที่พรรคครบ หนึ่งร้อย ปีจึงเป็นโอกาสสำคัญนะครับ ที่จะตอกย้ำผลงานที่ได้ทำมา แล้วก็ทำให้แน่ใจครับว่าประชาชนยังรัก แล้วก็ภักดีต่อพรรค ซึ่งก็ต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่าที่ผ่านมาพรรคได้ให้อะไรบ้าง ใครเป็นคนที่ดึงให้หลุดพ้นจากความยากจน จึงไม่แปลกครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมาถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างหนักหน่วงในเรื่องนี้ผ่านทางสื่อต่างๆ รวมถึงการเรียนการสอนในโรงเรียน เพราะว่าภัยคุกคามของพรรคที่พรรคกลัวมากที่สุดไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในประเทศ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าสิ่งที่ปลูกฝังมานี้นะครับ จะทำให้พรรคคอมมิวนิสต์สามารถที่จะปกครองจีนต่อไปได้อีก อย่างน้อยก็ ห้าสิบ ปีอย่างสบายๆ เพราะว่าทุกอย่างที่ปลูกฝังมันลงไปอยู่ในทุกอนูของสังคมจีน การเข้าเป็นสมาชิกพรรคนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ประธานาธิบดีสีต้องสมัครถึงสิบรอบนะครับกว่าจะได้เข้าไปเป็นสมาชิกของพรรค การเป็นสมาชิกพรรคนะฮะหมายถึงบันไดสู่ความสำเร็จ แต่ว่าการรับสมาชิกใหม่ว่ากันว่ายากกว่าการเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐอเมริกาซะอีก เมื่อยื่นใบสมัครแล้วยังต้องใช้เวลาในการประเมินมีการอบรมอีกนานนับปี ถึงแม้ตอนนี้จีนนะครับจะมีธุรกิจ เอกชนขนาดใหญ่ระดับโลก ทำให้คนมองว่า ไม่ต้องพึ่งพรรคเพื่อเป็นบันไดสู่ความสำเร็จอีกแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่สำคัญกับพรรคcommunist นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่รัฐบาลจีนได้ออกกฎตบหน้าบริษัทยักษ์ใหญ่ของตัวเองหรือแม้แต่การกวาดล้างเหมืองขุดเงินสกุลดิจิทัลต่างๆก็ถือว่าเป็นการทดสอบความภักดีแล้วก็แสดงให้เห็นว่าใครคือผู้มีอำนาจที่แท้จริง และแม้โลกหรือเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป พรรคcommunist จีนยังคงมีอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวงครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับทั้ง Facebook ย่อโลก Y O R L O K T H รวมถึง YouTube Channel Y O R L O K T H นะครับแล้วก็กลับมาพบกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ